สวัสดีค่ะสวัสดีสมาชิกกลุ่ม VIP ทุกท่านทุกกลุ่มนะคะสวัสดียามเช้าเช้าวันพฤหัสบดีที่ 14 พฤศจิกายน พศ 2567 กับการวางแผนการเทรดทองคำนะคะสำหรับกราฟทองวันนี้ค่ะ Time Frame Day นั้นจบเป็นแท่งแดงนะเทรดเดอร์เมื่อวานคุณแพมเลือกเทรดด้าน sell นะคะกราฟทองไปแตะนะคะราคา 2618 ค่ะ และก็เมื่อเช้านี้ค่ะ สวัสดีกราฟทองที่ราคา 25 นะมีคนบอกว่าลงมาที่พศ 2567 แล้วโค้ชนะคะตอนนี้มาแตะที่ราคา 2565 แล้วค่ะเทรดเดอร์วันนี้นะคะกราฟทองนั้นมีแรง sell ต่อเนื่องนะอย่างที่บอกว่าคุณแพมนะเช็คกราฟว่าเมื่อวานนั้นกราฟทองนั้นมีแรง sell แล้วก็แพมจึงเลือกแผนฝั่ง sell ทั้งวัน แล้วก็กราฟก็ลงตอนเย็นนะคะประมาณ4ทุ่ม5ทุ่มนะคะเทรดเดอร์แล้วก็ไหลลงต่อเนื่องนะคะอเมริกาก็ขายต่อนะแล้วก็วันนี้ต้องบอกว่ากราฟทองนั้นมีแรง sell นะคะวันนี้ก็แพมก็ยังมองว่ากราฟทองนั้นจะมีโอกาสลงมาได้อีกนะคะซึ่งทะลุแนวรับได้แล้ววันนี้แนวรับต่อมาของเขานะคะจะอยู่ที่ราคา 2550 2548 นะแล้วก็ถ้าตลาดทุกตลาดเห็นด้วยนะคะอาจจะทะลุลงมาถึงราคาแนวรับต่อมาจะอยู่ที่ราคา 2532 นะคะดังนั้นอยู่ที่ตลาดนะคะอยู่ที่ตลาดถามว่าโซนนี้โซนแนวรับไหมตอบว่าใช่แต่ว่า day นั้นทะลุรับแล้วนะคะ day ทะลุรับสร้าง low ใหม่นะคะลักษณะของกราฟแบบนี้นี่คือ low เดิมและนี่คือ low ใหม่นะคะถ้าสมมติว่ากราฟนะคะเลือกที่จะลงต่อจะมีโอกาสลงมาฝั่งด้านล่างตรงนี้เดี๋ยวเราไปดู time frame H4 กันว่าบอกว่ายังไง H4 ค่ะเมื่อวานนะคะมีการราคาขึ้นไปแต่ไม่ได้สูงกว่า high เดิมนะกราฟเบรกประมาณ M15 แล้วก็สุดท้ายจบด้วย day แดงค่ะแล้วก็เช้าวันนี้ดูเหมือนว่าน้องจะมีแรง sell ต่อเนื่องนะคะแต่ว่าก็ค่อนข้างอยู่ล่างเหลือเกินเดี๋ยวมาดูในส่วน time frame H1 ค่ะ time frame H1 เมื่อสักครู่นี้เป็น PA buy นะคะแต่ว่าโค้ชแพมเลือกเทรดหน้า sell นะดังนั้นก็เดี๋ยวรอจบ9โมงว่ากราฟนั้นมีแรง sell ต่อเนื่องไหมแล้วให้เข้าไปดู time frame เล็กว่า time frame เล็กนั้นเห็นด้วยหรือไม่แล้วก็ถ้าวันนี้นะคะกราฟทองไม่ได้สูงกว่า M5 หรือว่ารูปแบบ pattern ของกราฟใน time frame M เล็กเนี่ยก็จะมีโอกาสดันราคาลงต่อเนื่องนะคะแต่เนื่องจากตลาดเช้าๆค่ะอาจจะต้องดูอาการของกราฟก่อนเพราะบางทีสมมติว่าถ้ายังลงไม่ได้ปุ๊บอาจจะมาโยกบนถึง area แนว นะคะถึง area แนวต้าน time frame เล็กเนาะก็อาจจะเป็น M5 หรือ M15 นะคะซึ่งราคาเดิมของเมื่อวาน low เดิมของเมื่อวานนะคะก่อนหน้านี้ก็คือนะคะราคาโซนนี้ ซึ่งมีการมาแตะราคา 2590 นะแล้วก็นะคะมีการราคาขึ้นไปแล้วเมื่อคืนก็สามารถทะลุ 90 ได้ แล้วก็แพมเช็คกราฟแท่งนี้แล้วคือกราฟไม่ได้สูงกว่า high เดิมนะคะนี่คือ pattern การ sideway แล้วเพื่อที่จะลงต่อนะคะแล้วก็เป็น pattern การลงนะคะแตะ 90 ปุ๊บก็ลงมาถึงนะคะ 27 กันเลยทีเดียวนะในส่วนของเมื่อวานค่ะคลาสซูมนะคะก็ได้เรียนสดกราฟหน้างานแล้วก็นะเห็นจังหวะการตัดสินใจการเข้า buy เข้า sell ซึ่งโค้ชแพมนะคะได้อธิบายไว้นะคะก็วันนี้สำหรับคลาสซูมนะคะมีอีกนะคะเวลา 19 นาฬิกานะคะถึง 3 ทุ่ม 30 นาทีนี่คือ pattern และรูปแบบนะคะในหัวข้อการสอนของคลาสซูมเมื่อวานบอกว่าเป็นการสอนสดหน้างานนะคะแล้วก็นี่เลยค่ะที่โค้ชแพมแจ้งไว้เมื่อคืนนะคะนะลักษณะของกราฟค่ะเป็นลักษณะ sideway นะซึ่งกราฟนะคะเป็นไปตามคาดการณ์และตอนนี้หลุด low เดิมแล้วนะคะ 2590 นะคะตอนนี้มาแตะที่ราคา 2570 แล้วก็จะมีโอกาสลงได้อีกนะคะนี่คือ pattern การ sideway เป็นการพักตัวแล้วก็ลงต่อนะคะนะนี่คือ pattern ของกราฟค่ะ มาดูนะคะ มาดูในส่วนของกราฟปัจจุบันนะว่ากราฟนั้นเป็นรูปแบบหยุดวิ่งนะคะ sideway พักตัวแล้วก็นะคะเลือกที่จะลงต่อแล้วก็เป็นไปตามคาดการณ์ทะลุลงล่าง คราวนี้วันนี้นะคะโค้ชแพมนะคะให้แนวต้าน2โซนนี้ไม่ได้ไปไกลนะคะคือเวลากราฟจะลงไม่ได้ควรสูงไปกว่านี้ยกเว้นแต่ว่ากราฟจะขึ้นนะถ้ากราฟจะขึ้นอันนี้ก็คือจะสามารถยืนเหนือแนวต้านนี้ได้เพราะตอนนี้คือกราฟเลือกทางลงต่อแล้วนะสิ่งที่เขาจะทำก็คือต้องลงต่อได้อีกนะคะ นะคะนี่คือแผนการเทรดกราฟทองนะวันนี้ก็แพมเลือกแผนการเทรดหน้า sell แล้วก็คือช่วงเช้าไม่แน่ใจว่าจะไหลลงได้หรือเปล่านะมันจะมีบางวันที่ไหลลงได้ต่อเนื่องและบางวันก็ sideway ใน M15 นะคะดังนั้นเช้านี้ก็แพมอาจจะดูกราฟก่อนเพราะว่าอย่างเมื่อวานก็คือไปถึง M15 นะคะแล้วค่อยลงนะเดี๋ยววันนี้อาจจะต้องดูกราฟก่อนว่าตลาดเลือกอะไรยังไงนะคะโค้ชแพมอาจจะเลือกบ่ายหรือเย็นเหมือนเดิมเนาะสำหรับใครที่ไม่มั่นใจนะคะก็รอเทรดเย็นก็ได้หรือว่า ถามว่าแท่งต่อไปเป็นแรง sell ไหมเป็น PA sell ไหมก็มีค่ะมีโอกาสที่จะลงเดี๋ยวดูเนื้องานอีกทีว่า9โมงจบสวยไหมแดงกลืนไหมถ้าแดงกลืนได้ก็มีสิทธิ์ที่แท่งต่อไปจะลงต่อราคาแนวรับต่อไป2550นะคะทะลุ50ได้จะไป30นะคะวันนี้นะ คลิปนี้เดี๋ยวโค้ชแพมส่งเข้าไปค่ะโค้ชแพมเลือกแผนการเทรดฝั่ง sell นะคะวันนี้นะ แล้วเดี๋ยวรอดูกราฟ9โมงว่า9โมงจะทำงานตั้งแต่ช่วงเช้าหรือไม่ถ้าใช่ก็มีสิทธิ์นะคะที่จะลงนะ คะแล้วก็อย่างที่บอกว่าถ้ากราฟไม่ยืนเหนือ M5 วันนี้ day ต้องจบด้วยแดงค่ะคลิปนี้เดี๋ยวส่งเข้าไปขอท่านพอร์ตฟ้าสดใสกำไรทั้งสัปดาห์สำหรับสมาชิกซูมนะคะที่ซื้อโปรโมชั่นซูมไว้นะคะสามารถเข้าห้องนะคะกลุ่มไลน์ไว้ตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วก็เรามีสอนกันช่วงเย็นนะคะ เข้าไว้ก่อนนะคะเพราะว่าเวลาตอนที่เราจะซูมกันปุ๊บเนี่ยจะมีลิงก์เข้าไปนะคะแล้วก็สำหรับใครที่อยากเรียนซูมนะคะเรียนคลาสสดเป็นเหมือนเรียนพิเศษนะคะเป็นเหมือนติวพิเศษว่างั้น คลาสซูมก็จะเหมือนแบบเวลาเราไปโรงเรียนใช่ไหมคะก็จะเรียนตั้งแต่เช้าจนถึง4 โมงเย็น นะแล้วก็จะมีพิเศษอีกในตอนเย็นลักษณะคล้ายแบบนั้นเลยค่ะโค้ชแพมจัดคลาสซูมขึ้นมาเพื่อเป็นการติวค่ะเป็นการให้ความรู้สดหน้างานแล้วก็เป็นการทบทวนเทคนิคสำหรับลูกศิษย์ที่เรียนกับโค้ชแพมมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันใครที่อยากมาอัพเทคนิคปัจจุบันว่าเทคนิคถึงไหนแล้วยังไงก็สามารถเข้าเรียนคลาสซูมได้ส่วนท่านไหนเก่งเชี่ยวชาญแล้วสามารถทำเงินได้ไม่เรียนคลาสซูมไม่ว่ากันนะก็ขอให้ทุกท่านนะได้กำไรในทุกๆคนเพราะโค้ชแพมก็ยัง signal ในกลุ่มไลน์เหมือนเดิมนะแนะนำจุด buy แนะนำเวลาที่ต้อง buy เวลาที่ต้อง sell แท่งเทียนต้อง buy แท่งเทียนที่ต้อง sell แต่สำคัญหน้างานคือในซูมเนี่ยจะมีตัวอย่างการวางไม้วางหลอดการตัดสินใจการอ่านแท่งเทียนแล้วเข้าแบบไหนยังไงตรงนั้นก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องการเข้าไปฝึกและสร้างความมั่นใจนะคะใครอยากเข้าเรียนคลาสซูมก็ทักทีมงานได้นะหรือ ID Line โค้ชฐนโรจน์นะคะคลิปนี้เดี๋ยวโค้ชแพมส่งเข้าไปค่ะวันนี้แผนการเทรดหน้า sell สวัสดีค่ะ